น้องแขะนะ
แค่หยัง
แขะพี่น้องเห็นมั้ยน่ะนั่นน่ะ <laughs> เห็นดังกันมั้ยน่ะแขะ
อย่าไปซิ้วนี่เด้ อย่าไปซิ้ว ซี้นิ้วเด้
เดี๋ยวพี่ใช้เบิ่งแขะเออมอมอมอ
หม้อหยังว่าบ่แม่นงัว
<laughs> มันจะเรียนสิทธิ์คนบ่
บ่ มันก็สิงงดอกผู้นี้เป็นไผวะ
นี่คือควายเผือกครับพี่น้อง
ควายงามเนาะ ควายพระราชทานเดะนี่
นะควายเผือกครับ
ขวิดบ่ล่ะอ้าย
โอ้เล่นน้ำมันเล่นน้ำพูดมันยิ้มป้อยเลย
น้ำใส่ ผู้ใดล่ะมายามมันก็สิว่า ป๊าดอ้าย งามเว้ยเฮ้ย
ควายเผือก พูดมันตัวนี้ตัวผู้เนี่ยนี่
ตัวผู้
ตัวผู้
เจ้ารู้ได้จั่งใด
นะ อ่ะก็เบิ่งหน้าตามันอาจจะหู้แล้วมั้ง
อืม งามแท้เนาะ
อยู่กาสอนครับอยู่เขาเรียกเคิร์นไหนวะ
กาสรกสิวิทย์
เออ
โรงเรียนกาสรกสิวิทย์
เออมีจะมีควายเผือกมากมายนะผมควายคุณ
ครับเม
<laughs> มันหยอกมันหยอก
หยอกหยอก
มันหยอกหรือมันให้วะ
มันไห้แล้ว กูกำลัง
เล่นเลย
กูกำลังสิอาบน้ำ
ไม่ได้มากวนดอกมาเบิ่งซื้อเออถ่ายคลิปไปห้องบุญอ่ะเออบุญ
เออ เออ
เออตามสบายโลดกูรู้ว่าแขกูมองมาตอนแรกกูดูว่าแขเบิ่งมันนู่นเห็นปะ
เอ้ย มึง เบิ่งเลาเล่นน้ำคือคือเนาะ
เอาเบิ่ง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 เราเฮ็ดเบิ่งเราเฮ็ดเป็นตาหน่ายครับพี่น้อง
<chuckles> มุดน้ำหนี
เออเอาดังขึ้นเป็นตาหน่ายครับ
อืม
โอ้
โอ้ย เล่นน้ำ น้ำบ่ลึกเดะนี่ซั้น เลาลงไป เลาว่ายน้ำเป็นบ่ เลาลงจั่งใด
บ่ลึกกันเลยท่วมหัวบ่ได้เนี่ย
เลาว่ายน้ำได้จั่งใดล่ะ
เป็นพวกนี้เขาเล่นว่ายน้ำเป็น
เหรอ
นะ
ไปไปไปเถาะ พวกมึงไปเถาะ กูสิอาบน้ำนอน
นอนน้ำนี่แหละครับพี่น้องเอ้ยบั้นปลายชีวิตนะผู้ใดมักแบบไหนก็ได้แบบนั้นครับนี่แหละบั้นปลายชีวิตไอ้เสียมจะมาเลี้ยงควายแบบนี้แหละ
อืม อืม
กะว่าบ่เอาหลายดอกสี่สาห้าสิบตัวก็พอแล้ว
<chuckles> จัก จักโตนะ
ห้าสิบ
ห้าสิบโต
เออ
เผือก เผือกหมดคอก
ควายเผือกเบิดนะว่าจะเลิกขายรถขายล่าไปเลี้ยงควายแล้ว
เออ เออ เออ
<laughs> นี่มามากินเขาอยู่กาสอน
ครับผม
นะอยู่เมืองนี้เป็นเป็นเขาเรียกว่าของ
โรงเรียน
ของไอ้โรงเรียนโรงเรียนกาสอน
เออ
เป็นของไอ้ของอะไรนะ
พระเทพ
ของพระเทพพี่น้องก็แวะเยี่ยมเขามาได้ครับแวะเยี่ยมผู้ใดมาสระแก้วก็แวะเขามานั่งกินข้าวก็ได้นะมีวิวสวยมีนะอย่างมากมายอยู่แต่ว่าหันหันได้ดีมายามมื้อแลงหรือว่ามายามมื้อเช้า
มากินข้าว เป็นหยังอ้าย
นะเจ้าจะได้เห็นควายเผือกหลายแต่ที่เขาไล่กินหญ้าข้างใน
อา
นะนี่เดี๋ยวปักตัวนี่นะนอนน้ำเฮ็ดดังจบวงอยู่ปีอยู่เนี่ย <laughs> พี่น้องมากจะตกใจมันอีหยังวะมันแค่หรือมันอีหยัง <laughs> โอเคครับผมวันนี้ไปแล้วเบิดเวียกเบิดงานนะมาหาเยี่ยมมูเสียยาซื้อ